สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มารับรถนะครับ จากศูนย์เบนซ์พันทวียนต์สาขาลาดพร้าวเนาะ ก็วันนี้นะครับได้มีค่าใช้จ่าย นะครับ ทั้งหมด อยู่ที่ 34,094 บาท เป็นการดูแลนะครับรถของเรานะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนนะครับก็หลายอย่างเนาะเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับ เช่น น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ สกรูถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำยาไส้กรองแอร์ตัวนอก ไส้กรองแอร์ charcoal ตัวใน ใบปัดน้ำฝนนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเชื้อเพลิง ไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็หลายอย่างเลยนะครับ ก็หมดไปนะครับ 30,000 กว่าบาท แต่ว่าคุ้มค่าครับที่นี่นะครับก็มีศูนย์ นะครับ ที่ให้ลูกค้าไว้พักผ่อนระหว่างรอรถด้วยเนาะ นี่นะครับ ก็ใหญ่นะครับหรูหราเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีพวก เครื่องดื่มนะครับ ไว้รับรองด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็คือความประทับใจนะครับ จากการใช้บริการของ Mercedes-Benz นะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้นะครับอยากจะแนะนำว่า ราคานะครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องเนาะหลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่า ขายของราคาแพงนะครับ จะขายไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็คือตัวอย่างเนาะศูนย์รถเบนซ์พันทวียนต์นะครับ ก็ ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าพูดตามตรงเนาะแต่บริการดีครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าสินค้าเหมือนกันราคาแพง ต้องแข่งขันด้วยการบริการครับ